คาปิรีวิว รีวิวมันๆ คัดสรรมาให้อย่างดี หามาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอ จ่ายจริงแน่นอนที่นี่เลยคาปิรีวิว
สวัสดีครับผม อยู่กับคาปิรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการ ใช้ซื้อ อะไรเดีย ซื้อฟีเจอร์ มาดูกันว่าจะซื้อแล้วมันจะเข้าแบบไหนนะ เข้าดีไม่ดีนะ ซื้ออย่างเดียวนะวันนี้ไม่หมุนนะ อย่างเมื่อกี้อันนี้เราซื้อไป10,000นะ เอาละเอาละเอาละ เอาละเรียบร้อยครับผม สวย อย่างนี้เยี่ยมเลยครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เราซื้อไปรอบเดียวนะจริงๆนะ นี่เฮเตอร์ลงมาให้เองฟรีๆแล้ว2รอบเลยครับ เฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่าได้อีกนะ ได้อีกเป็นอึ้งเลยนะครับ กี่หมุนฟรีก็ไม่รู้นี่ โอ้ เอาเรื่องครับผม โอเค ได้คืนมาแล้วนะครับตอนนี้ ได้คืนมาแล้ว อยู่กันนี่ มันหนึ่ง เอาละ ก็ชิวๆนะปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆนะครับพอเราดูคืนมาแล้วเราก็ ใจชื้นนิดนึงครับ แล้วที่เหลือจากนี้ก็คือกำไรแล้ว นี่ไงกำไรดอกใหญ่ นี่ไงโดนไปทีนึง โอเค ก็ซุปเปอร์แล้วนะฮะ จะไปกันอีกหน่อย เยี่ยม ดีครับผม อ้าว ลืมกดนะนึกว่ามันจะไปให้ เฮ้ยหูเดี๋ยวได้ <coughs> เอาละครับตอนนี้ครับมันคูณเยอะครับเลยตอนนี้เข้ารัวๆแล้วนะครับ เข้าอะไรอุ้ย หายไปแถวหนึ่ง คูณ40ก็ไปแล้วครับผม สวย ทีสุดท้าย ทีสุดท้าย เอ้ย โอเคครับผม ซื้อชิวนะครับซื้อครั้งเดียวนะครับได้มา30หมุนนะ โคตรเอานะโอเควันนี้เราดูกันแค่นี้แหละครับผม มาลองเฉยๆนะครับเดี๋ยวคราวหน้า มาลองกันใหม่นะครับหาสูตรอะไรใหม่ๆ มาลองดูครับ นี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ